ไปค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ นี่โอ้โหเสียงดังทุกคน
ขอบคุณครับคนละ 20 เพลงผมนะครับชื่อเพลงณจุดโน้น
ค่ะ ณ จุดนี้
ณจุดนี้ครับผม
ณจุดนี้เป็นเพลงยังไงบ้างคะ
เป็นเพลงร็อกเก้ครับผม
ร็อกเกอร์ร็อกเก้เหรอคะเป็นแนว
ร็อกเก้ครับ เรเก้ผสมร็อกครับผม
อ๋อเป็นแบบแนวสนุกสนานมีความหมายอะไรยังไงบ้างความรักนี้หรือเปล่า
สนุกสนุก ใช่ครับ ก็เป็นอารมณ์เหงาครับผมต้องการคนรักครับ
คนรักเยอะแยะเลย
ใช่ครับผม
เนี่ยคะเป็นเพลงฟังสนุกสนุก
ครับและตอนนี้ก็มีAV เอ้ย MV แล้วนะครับ ใช่ นั่นส่วนตัวหรือเปล่าเฟรม นั่นส่วนตัวหรือเปล่า
อ่ะพาไปชวนชื่นน่าจะดี อ่ะมี MV แล้วถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อย
ก็ ใช่ครับได้ พระเอกหล่อมาแสดงให้ครับ
ใครคะใครคะ
ผม <laughs> ล้อเล่นดิ ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันเยอะฟังกันเยอะครับผม
นี่ นะคะอ่ะอีกหนึ่งนะคะสาวหล่อของเราถูกต้องไหมคะเอ๊ะหรือยังไงนะคะอ่ะ
เป็นสาวสวยก็ได้ค่ะ
สาวสวยก็ได้ ชอบนะคะอ่ะอีกหนึ่งซิงเกิลนะคะ
โอ้โห ค่ะก็ได้รักเธอก็พอแล้วนะคะเพลงรักของคนแอบรักนะคะ
นี
ไปฟัง่กันเยอะๆนะคะแล้วก็เร็วๆนี้ค่ะก็จะมีการถ่าย MV ประมาณกลางเดือนมีนานะคะแล้วก็จะได้ชมกันประมาณ ต้นเดือนเมษายนนะคะก็ฝากติดตามชมด้วยค่ะ
กับแท้นั่นเองค่ะ โอ้โหเป็นไงบ้างทุกคนแต่ว่าตอนนี้นะคะเห็นแล้วว่ามาร่วมออกอัลบั้มด้วยกันนะคะทุกคนเนี่ยนะแบบว่ามีคนละหนึ่งซิงเกิลนะเดี๋ยวก็มี MV ตามมาอยากจะทราบนะคะว่าแต่ละคนก็มีผลงานและอัปเดตกันบ้างนะคะเริ่มจากทางไหนดีด้านนู้นก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อนๆเราส่งให้ฝั่งนู้นมีอะไรอัปเดตให้เพื่อนๆได้ติดตามกันบ้างนะคะแฟนคลับอยากจะทราบนะคะเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ก็มีของแพรก็มีอีกซิงเกิลหนึ่งก็คือเพลง อย่าหมดหวังค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นเพลงประกอบละคร ช่อง3ค่ะแล้วก็ต้องรอติดตามนะคะว่าจะเป็นประกอบละครเรื่องอะไร
เป็นอีกหนึ่งแนวไงไปเป็นแบบว่าเพลงประกอบละครเพราะๆได้ก็ติดตามผลงานของแพรวได้เร็วๆนี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่ะอีกหนึ่งหนุ่มรูปหล่อตามมาเลยค่ะติดๆมีอะไรจะคลอดมาใหม่บ้าง
ครับผมเดี๋ยว อ๋อถ้าใครได้ ดูตามโทรทัศน์นะครับก็
ทำไมคะทำไมคะ
จะ เห็นผมแวบๆครับผม
ยังไง
<laughs> เห็นผม
เห็นแค่แวบแวบ
ยังไง
แวบแวบเดียวเท่านั้น
ใช่ครับเห็นดีดอูคูเลเล่ปุ๊บใส่หมวกครับแล้วก็จบ <laughs> ครับก็โฆษณา True Move ครับผม
ที่ไหนคะที่ไหนที่ไหน
True Move S
อ๋อ มีโฆษณา
ใช่
ad โฆษณา True Move Ad นะคะก็มีดีดอะคูเลเล่ด้วยใส่หมวกเห็นแวบๆประมาณ
ครับผม ใช่ครับ
1-2 วินาที
ยังไม่ได้นับครับยังไม่ได้นับ
ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> นะคะแล้วมีอะไรอื่นอัปเดตอีกไหมมีไหมคะช่วงนี้ต้องรอติดตาม
ก็รอติดตามครับผม
นี่นะคะอีกหนึ่งท่านละคะให้ฝากไว้เลยช่วงนี้
ครับผมของไทยนะครับวันที่ 6 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับไปดูมินิคอนเสิร์ตนะครับเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
วันที่ 6 พฤษภาคมแล้วก็มีผลงานละครนะครับ
ค่ะ นี่
ชื่อ
ยัง
ต้มยำลำซิ่งซึ่งไปถ่ายมาก็รอดูตอนจบนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสถานีรักพักรบเป็นซิทคอมของทางช่องทรูนะครับ
ผลงาน อ๋อเรื่องนั้น
ขอบคุณมากนะครับที่กรี๊ดให้นะครับแหม ที่จะสนใจกันขนาดนี้
เนี่ย เอายังไงก็ติดตามเป็นแบบว่าออกอีกแนวหนึ่งนะคะมีร่วมเล่นละครด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะอีกหนึ่งสาวสวยละคะ
<laughs> ครับ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะสำหรับบิวก็เหมือนกันค่ะ
มีผลงานอัปเดต
เหมือนกันกับพี่ไทยพี่แพรวนะคะ
อ๋อ
ที่เป็นไปรับเชิญในละครต้มยำลำซิ่งค่ะ
ค่ะ นี่นะสามารถที่จะเห็นได้นะคะแอบถามนิดนึงได้ไหมทำอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ร้องเพลงค่ะร้องเพลง
ในช่วง อ๋อร้องเพลงนี่สนุกสนานกันไปต้มยำลำซิ่งนะคะก็ติดตามกันได้นะคะอีกหนึ่งสาวสวย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฝากผลงานก่อนเลย
ก็ตอนนี้นะคะหลินก็มี
มีอะไรอัปเดต
เป็นตัวในเกมอะค่ะ เกม SF อะค่ะ Special Force ค่ะก็ตอนนี้ก็มีตัวหลินอยู่ในเกมแล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะน้องๆทุกคนนะคะ
ค่ะ
ก็ไปเล่นเกมตัวของหลินได้ค่ะ เป็นชื่อกุหลาบมรณะนะคะ แล้วก็มีเพลง
มีเพลง
จะบอกว่ามันมากจริงเกมนี้
<laughs> นะคะเป็นตัวของหลินนี่ก็เล่นด้วยเหมือนกัน
ยิงกันมันมาก เล่นเป็น เล่นเป็น เล่นด้วยค่ะ
นี่นะคะเป็นหนึ่งในเกมด้วยเล่นสนุกมากกุหลาบอะไรนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ กุหลาบมรณะค่ะ
กุหลาบมรณะแหมดูกุหลาบ
กุหลาบไม่ใช่ กุหลาบมรณะค่ะ แล้วก็
ดูฟาดฟันมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเพลงในเกมด้วย
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าไวร้ายค่ะ ก็ไปฟังกันได้
นี่นะคะอีกหนึ่งผลงานอีกหนึ่งสาวสวยค่ะฝากไว้เลย
ค่ะก็ มีถ่ายปฏิทินชุดว่ายน้ำบ้าง
นะคะอีกหนึ่งผลงานใหม่
ไม่
จริงปะเนี่ยจริง
<laughs> มีเพื่อนสงสัย
ดูน่ากลัว
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูใช่
ไม่ใช่ค่ะก็มีพรุ่งนี้ค่ะมีมินิคอนเสิร์ตเดี่ยวนะคะครั้งแรกนะคะ
อะไรบ้างคะ เอาพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที่คาราฟันแยกเหม่งจ่ายนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็อยากฝากท่านผู้ใหญ่ใจดีเพิ่มงานให้หนูด้วยนะคะ
เดี๋ยวมีให้เราติดตามกันเรื่อยๆ
อ๋อใช่ใช่ค่ะมีแน่นอนแต่ว่าก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะมีอะไรขึ้นมาอีก
นี่เดี๋ยวติดตามกันแน่นอนนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะ พี่ต้นมาพี่ต้น
ครับของต้นก็ได้เข้าชิงรางวัลศิลปินหน้าใหม่ของ Seed Award ครับก็
โอ้
ฝากทุกคนช่วยโหวตให้ด้วย แล้วก็วันที่ 16 มีนาคมนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตรำลึกถึงวิทนีย์ฮูสตันแล้วก็ศิลปินหลาย ๆ ท่านที่ล่วงลับไปแล้วยังไงก็ขอฝากด้วยก็คือวันที่ 16 มีนาคมนะครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตร่วมกับพี่หนึ่งจักรวาลแล้วก็ได้ขึ้นเวทีร่วมกับพี่ออฟปองศักดิ์พี่จิ๋วเดอะสตาร์แล้วก็ใช่ครับแล้วก็พี่หนึ่ง
โอ้โห
ETC ด้วยยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ
นี่ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะกับการเข้าร่วมนะคะประกวดในครั้งล่าสุดของพี่ต้น